เราไม่ได้เข้าข้างผู้ใดผู้หนึ่งเพราะเราเป็น องค์กรกลางนะฮะเราไม่ได้เป็น องค์กรที่เข้าข้าง พระหรือฆราวาสนะครับ มันมีปัญหาคือว่าผมนี่นะ ผมไม่สบายใจนะเพราะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนี่ครับ พูด ในการเหมือนกับรำเลิกบุญคุณ โดยกล่าวในทำนองว่านะครับ พระเนี่ย มาขอทาน แล้วก็มีการกล่าวว่าพระเนี่ยไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อน นะฮะขี้เกียจ แล้วก็ทำอะไรเนี่ย ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตน อันนี้ทำนองเนี้ย ซึ่งผมคิดว่า พุทธศาสนิกชนก็คงจะได้ฟังเทปชุดนี้แต่เราไม่ขอเอามาเปิดนะครับ ฟังเราก็ไม่สบายใจ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อวันซืนเนี่ยก็มีทนายท่านหนึ่งเนี่ยก็มีการไปไลฟ์สด แล้วปรากฏว่ามีการไปถามพระรูปหนึ่งนะ ถามไปถามมา เหมือนการเป็นล่อไอ้เข้นะฮะคือเป็นการพระรูปนั้นเนี่ย ก็มีการไปพาดพิงถึงฆราวาส ซึ่งแสดงธรรมท่านหนึ่ง แล้วก็มีการ กล่าวถึงพิธีกรท่านหนึ่ง แล้วก็มีการกล่าวถึงพระมหาท่านหนึ่ง ในลักษณะ ตำหนิติเตียนและต่อว่านะว่าปัญญาอ่อนบ้าง ว่าไม่เป็นธรรมบ้างอะไรครับแล้วสอนผิดเพี้ยนบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมฟังแล้วก็ไม่สบายใจเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านเป็นนักกฎหมาย พอท่านเป็นนักกฎหมายเนี่ยปรากฏว่า ตัวของพระรูปนี้นะครับ ก็ไปหมิ่นประมาทเขา นะซึ่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา326อ่ะ ใส่ความผู้อื่นพอโฆษณาก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามมาตรา328อีก เราเป็นทนายนี่นะครับเรา ไม่ควรที่จะชี้โพรงให้กระรอก ฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าท่านไม่ให้ความสนใจเขาท่านก็ไม่ต้องไปเอาเขามาพูดในการไลฟ์สด นะซึ่งผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่ามันไม่ควรพอเขาออกไปปั๊บใช่ไหมท่านรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น คนก็ออกมาด่าพระอีก ท่านได้ยอดไลค์เหรอครับ เราเป็นนักกฎหมายนะครับ แต่ท่านกำลังก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและไปหมิ่นประมาทคนอื่นก็ด้วย ไอ้สองกรณีเนี้ยกรณีผู้หญิงเนี่ยที่หมิ่นคณะสงฆ์ปรามาสกับกรณีทนายความผู้นี้นะครับ ไปชี้โพรงให้กระรอก แล้วไป ก้าวล่วงไปถึงฆราวาสสอนธรรมก้าวล่วงถึงคนที่ เป็นปริญญาธรรมพระที่เป็นปริญญาธรรมก้าวล่วงถึงพิธีกรดัง นะไม่เป็นธรรมเนี่ยในแง่มุมของกฎหมาย
ครับ
ในมุมของกฎหมายเนี่ยครับ
ครับ
มหาหมี ลอง ให้ความรู้กับประชาชน
ครับ
นะครับว่าในฐานะที่เอาพระก่อน เอาพระก่อนเอาฆราวาสก่อนเอาฆราวาสก่อน
ฆราวาสนะฮะ
ฆราวาสก่อนแล้วมาถึงพระเพราะมันจะไปถึงผู้ปกครองคณะปกครองอะไรเอาฆราวาสก่อนครับเชิญอะไรครับมหาหมีครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะพูดในเรื่องแง่กฎหมายครับก็ต้องพาดพิงไปถึงในแง่เรื่องของหลักธรรมคำสอนด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พุทธศาสนาครับเนื่องจากว่า
ครับ ครับ ครับ
เอาจริงๆเลยนะครับหน้าที่หลักของพระเนี่ยครับ เราชาวพุทธทุกคนนะ โดยสามัญสำนึกและวิญญูชนนะรู้อยู่แล้วแหละครับว่าพระท่านมีหน้าที่อะไร นะครับ ก่อนที่จะพูดเรื่องเนี้ย เราต้องแบ่งแยกระหว่าง การที่พระประพฤติผิด
อืม
กับเรื่องที่พระที่เป็นพระจริงๆนะครับแยกออกจากกันก่อน
ครับ
พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยครับทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเสร็จแล้วประกาศพุทธกิจอยู่45พรรษา
ครับ
นะครับเพื่อที่จะเอาคนนี้ออกจากสังสารวัฏคือวัฏฏะวนสามนำไปสู่การบรรลุธรรมแล้วก็ บรรลุนิพพาน
ครับ
โลกสวรรค์ข้างหน้าแล้วแต่ หลักใหญ่ใจความที่พระพุทธเจ้าท่านออกประกาศธรรมและสละเพศคฤหัสถ์ไปเป็นเพศของสมณะเนี่ยนะครับบรรพชิตเนี่ยนะครับปลงผมแล้วก็ห่มจีวรเนี่ยนะฮะตัดผมเหลือ2องคุลีนะฮะไม่ได้เป็นจุลโลนนะฮะในสมัยก่อนเนี่ยก็คือตัดแล้วสันนิษฐานว่าเหลือ2องคุลีผมท่านแล้วก็มวยแล้วก็เป็นเกล้าขึ้นมา แล้วก็มีการ อยู่แบบ ฤาษีชีไพรในสมัยก่อนก็คือว่าไม่หาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองเนื่องจากว่าหลักใหญ่ใจความของพระในพุทธศาสนาโดยเฉพาะที่พระพุทธเจ้าท่านทำให้ดูก็คือว่าการปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรมหลักคือตรงนี้ก่อนครับเพราะฉะนั้นท่านจะไม่มีสัมมาอาชีพในการลักษณะที่จะต้องเลี้ยงชีพด้วยการ หากินด้วยตัวเองนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นี่นะ เป็นประเพณีของพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วย
ทุกพระองค์ครับ
ใช่
ก็คือว่าหนึ่งในนั้นน่ะก็คือว่าการมุ่งที่จะบรรลุธรรมและปฏิบัติธรรม
อ่า
เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะนำหลักธรรมที่บรรลุนั้นนะครับมาอบรมสั่งสอนดึงคนออกจาก เวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏ
ครับ
และนำไปสู่การบรรลุธรรมสอง ปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองนะครับบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นน่ะท่านไม่มีสัมมาอาชีพในเหมือนคฤหัสถ์อยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าหลักของเนกขัมมะก็คือหลักการออกจากกามคือการออกบวชเป็นอนาคาริกคือไม่มีเรือนไม่มีเรือนแล้วก็ไม่แสวงหา
อืม ครับ
สิ่งต่างๆเพื่อมาเลี้ยงดูตัวเอง
อืม
แบบที่ฆราวาสเขาเป็นเพราะฉะนั้นจึงมีคำคำหนึ่งนะครับในบทสวดที่เราสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้ามีคำว่าปุญญเขตะปุญญเขตังก็คือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลก
อื
นะครับ
ม
บทสุปฏิปันโนครับบทที่สรรเสริญคุณของพระสงฆ์ก็คือพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญของโลก ท่านปฏิบัติธรรมพระสงฆ์จริงๆนะครับนำไปสู่การบรรลุธรรมแล้วเอาธรรมที่บรรลุนั้นนะครับมาอบรมสั่งสอนฆราวาส แล้วก็สั่งสอนเวไนยสัตว์นำไปสู่การบรรลุนิพพานและตัวท่านเองนั้นนะครับเป็นเนื้อนาบุญก็คือว่าเป็นที่ที่สำหรับคนที่เคารพศรัทธานั้นนะครับมาทำบุญบำเพ็ญบุญผ่านท่าน เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ควรแก่การบูชาและหาบุคคลที่ควรบูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะกล่าวว่าพระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนานั้นนะครับเป็นผู้ขอโดยการอาศัยฆราวาสเลี้ยงชีพมันไม่ผิดหรอกครับมันก็ถูก
ครับ
แต่ เราทำกันคนละหน้าที่พระท่านไม่ทำมาหากินอย่างฆราวาสท่านก็ปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุธรรมแล้วนำธรรมมาอบรมสั่งสอนคฤหัสถ์คฤหัสถ์ก็บำรุงพระภิกษุสามเณรบำรุงพระในพุทธศาสนาด้วยการถวายทานคำว่าถวายทานตรงนั้นแหละครับก็คือการสละและบริจาคสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อบำรุงพระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านไปปฏิบัติพุทธกิจศาสนกิจเพื่อการบรรลุธรรมและนำธรรมมาอบรมสั่งสอนคฤหัสถ์หรือบรรลุธรรมไปเลยแล้วก็เข้านิพพานไปเลยอันนี้คือหลักครับทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วหลักการตรงนั้นน่ะผิดหรือไม่ผิดไม่ผิดหรอกครับเนื่องจากว่ากิจของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในพระสุตตันตปิฎกก็บอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือกิจคือการบิณฑบาต การเลี้ยงชีพด้วยอาหารบิณฑบาตที่มีคนมาถวายอุทิศถวายท่านเป็นการเฉพาะเจาะจงว่าเราจะทำบุญกับเนื้อนาบุญของเราคือพระพุทธเจ้าองค์นี้พระอรหันต์รูปนี้พระเถระรูปนี้พระภิกษุสามเณรรูปนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการอุดหนุนให้พระท่านมีเรี่ยวแรงมีกำลังมีเนื้อหนังมังสาในการที่จะไปปฏิบัติธรรมแล้วนำธรรมเหล่านั้นแหละครับมาอบรมสั่งสอนชาวบ้านซึ่งไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมเช่นนั้น
อืม อืม
ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพุทธเราเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยนะครับเขารู้กันตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับเป็นพันกว่าปีที่แล้วต
อืมั้
งแต่พุทธเถรวาท เข้ามาในอาณาจักร ประเทศของเราเนี่ยตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกนู่นนะครับว่า
200 200กว่า
200 กว่าปี ตั้งแต่พุทธศักราช200 กว่า
ครับ
216 219 เขารู้กันหมดแล้วครับไม่มีใครมาพูดหรอกครับว่า พระเนี่ยมาอาศัยเข้าชาวบ้าน
อืม
นะครับอาศัยซึ่งกันและกันวัดกับบ้านอาศัยกันพระภิกษุสามเณรก็อาศัยชาวบ้านเลี้ยงชีพแล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายของบ้านเมืองเช่นเดียวกันเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้ชาวพุทธเราไม่พูดหรอกครับว่าพระมาอาศัยเรา
ครับ
เราตั้งหากที่อาศัยพระเพราะว่าพระท่านเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อันนี้พูดถึงพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
เขาใช้คำนี้ก็ใช้คำว่า อกตัญญู
อ๋อครับ
ไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนไอเนี่ยผมว่ามันรุนแรงนะ
อันนี้พูดไม่ได้หรอกครับถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องถามว่าเราเป็นชาวพุทธจริงหรือเปล่าถ้ากล้าพูดได้ขนาดนั้นนะครับ
อ่า
เพราะว่า ในการที่เราถวายข้าวถวายน้ำแด่พระครูบาอาจารย์แด่พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนะครับก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่งแต่เป็นการให้ทานกับปฏิคาหกคือผู้รับ
อืม
ที่มีศีล พระท่านมีศีลนะครับมีศีล227ภิกษุณี331ข้อ แล้วก็สามเณรมีศีล10ข้อใช่ไหมครับมีศีลมากกว่าคฤหัสถ์เพราะฉะนั้นท่านเป็นปุญญเขตปูชาละหบุคคล บุคคลที่ควรบูชาและเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ได้สุคติโลกสวรรค์อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการถวายทานกับพระสงฆ์องค์เจ้า แม้บางคนจะไม่ได้ต้องการทำจากท่านนะครับแต่เราก็ได้บุญได้กุศลในฐานะที่บูชาคนที่ควรบูชาเป็นมงคล38ประการของชีวิตนะ
เอาล่ะ
ครับ
ในแง่ของกฎหมายคณะสงฆ์
ครับ
มาตรา 44 ตรีเนี่ย ที่ผู้หญิงคนนี้พูดแบบนี้เนี่ย
ครับ
ถือว่าหมิ่นคณะสงฆ์ไหม
มาตรา 44 ตรี
ในความเห็นของเรา
มาตรา4ตรีระบุชัดครับว่า ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์
อ่า
ใส่ความคณะสงฆ์นะครับ
ครับ
คณะสงฆ์หมายถึงใครต้องไปดูในมาตรา 5 หมายถึงพระภิกษุที่ได้รับการบรรพชาอุปสมบท
ครับ
ในพุทธศาสนานั่นหมายถึงว่าการพูดอะไรก็แล้วแต่แล้วมีลักษณะ2อย่าง อย่างที่1ก็คือสร้างความเสียหาย อย่างที่2ก็คือสร้างความแตกแยก
ครับ
ในหมู่สงฆ์และหมู่พุทธศาสนิกชน
ครับ
และกฎหมายเขียนแค่คำว่าอาจจะนะครับ
อาจจะ
อาจจะนะครับ
อาจอาจ
นั่นหมายถึงว่า
อาจได้รับความเสียหาย
อาจได้รับความเสียหาย หมายถึงว่าถ้าบุคคลที่3เขาฟังนะครับแล้วเขารู้สึกว่าคณะสงฆ์แย่ละ พระภิกษุสามเณรทุกวันนี้แย่ละ ไม่อยู่ในศีลสมาธิปัญญาไม่ปฏิบัติธรรมทำตัวเป็นขอทานนะครับทำตัวเป็นกาฝากสังคม
ขี้เกียจ
ทำตัวขี้เกียจแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไปบวช
เนรคุณ
ผมถามว่าอย่างเงี้ยเสียหายไหมครับ
อ่า เนรคุณไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนใช้คำนี้เลยนะ
ครับ
ฟังแล้วก็ตกใจเลยอืม
ครับ คณะสงฆ์เสียหายไหมครับ
เสียหายครับผมว่าเสียหาย
เสียหายครับ เสียหายถูกดูหมิ่นเกียรติชัง
ใช่
แล้วลักษณะการพูดตามมาตรา 44 ตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็
พรบคณะสงฆ์
พรบสงฆ์ปี 05 แก้ไขเพิ่มเติมปี 35 มันก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
326 และ 329 คือการหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ฮะ
หนักยิ่งกว่าพูด แต่การพูดแล้วออกสื่อมันเป็นการโฆษณาไปทั่วประเทศทั่วโลก
328 326 328
328 เพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะครับ ถ้าพระท่านผิดตรงไหนก็ว่ากันตามกระบวนการท่านมีวินัยสงฆ์ อยู่แล้ว ก็ว่ากันไปตามวินัยสงฆ์ให้คณะสงฆ์จัดการถ้าเรามองว่า ท่านกระทำผิดกฎหมายอาญาก็กล่าวโทษกับบ้านเมืองเอาผิดท่านครับจับสึกไปเลยครับให้เข้ากระบวนการไปเลย
อ่า อืม
ถ้าพระรูปใดท่านหมิ่นประมาทคฤหัสถ์คฤหัสถ์ก็สามารถที่จะฟ้องหมิ่นประมาทท่านได้ครับ
อ่า
แล้วผมถามว่าในการที่พรบสงฆ์มาตรา 44 ตรีเนี่ยเขาบัญญัติไว้เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันคนพูดอย่างนี้แหละครับ
อืม
เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า คณะสงฆ์ในประเทศไทยเป็นพุทธเถรวาท ซึ่งได้รับการคุ้มครองตามมาตรา 67 วรรค 1 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญปี 60 เป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติไหมครับผมถามว่า
ใช่
นอกจากสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันศาสนาและ สถาบันชาติใช่ไหมครับมีอยู่ 3สถาบัน
ใช่ใช่
องค์กรศาสนาที่เป็นธงขาวๆนั่นนะครับคือความบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่
ต้องได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ถ้าเราจะบอกว่าพระมาขอข้าวเรากินเราจะว่ายังไงก็ได้
อืม
พระอกตัญญูหรือเราเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณกับพระพูดอย่างเงี้ยในมุมของเราซึ่งเป็นนักกฎหมายเราเห็นว่าเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับ
รุนแรง
รุนแรงไม่ถูกต้องแล้วเป็นการด้อยค่าคณะสงฆ์แล้วเป็นการพูดเพื่อให้ร้ายท่านด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมถามว่าต้นไม้ต้นหนึ่งแม้กระทั่งต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ จะมีกิ่งที่หักกิ่งที่แห้งตายไหมครับมีใบที่มีแมลงกัดเซาะไหมครับมีใช่ไหมครับ
อืมมีครับมี
เราก็รอแค่เวลาให้ร่วงหล่นไปเองถ้ารอไม่ได้เราก็ไปตัดไปเลาะออกแต่เราจะโค่นหรือฉีดยาให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ล้มทั้งต้นเลยเหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้ตรงไหนไม่ดีเราช่วยกันปัดกวาดเพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยถ้าท่านกล้าพูดอย่างเงี้ยนะครับแล้วพูดเรื่อยๆแล้วมีคน ผสมลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
อ่าสมลงตอนเนี้ยคือเรามาเรื่องมวลชนแล้วอ่ะ
ครับ
ผสมลงแบบเนี้ย
นั่นหมายถึงอะไรครับมันเป็นการยืนยันชัดเจนว่า สิ่งที่ท่านพูดนะครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัวละเพราะว่าคนเขามองว่าเอ้ยไม่อยากใส่บาตรละไม่อยากจะทำบุญกับพระแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้มาอย่างนี้แล้ว
นะไม่อยากจะเข้าวัดทำบุญแล้วอันนี้คือคณะสงฆ์ถูกดูหมิ่นเกียรติชัง 100% เพราะฉะนั้นท่านต้องรับสภาพด้วยนะครับว่าถ้าเกิดมีคนไปกล่าวโทษท่านฐานหมิ่นประมาทคณะสงฆ์ท่านจะถูกดำเนินคดีครับอันนี้เราพูดในแง่กฎหมาย
ครับ